แต่ทีนี้เปิดประตูก็ไม่ได้
ทำไงอะพี่
โอ๊ย มาลีมาหาแม่สิลูกมานี่ลูกมา
จ๋า จ้า
ตามมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปดูสิลูกไปดูที่รูแม่
จ้า รู้แม่
เออ
จ้าจ้า
มึง
โอ้ โหแม่แกรูเก่าจังเลยว่ะ
แล้วมันนานแล้วมันไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมันดูเร็วๆเข้า
อ๋อรู้แล้ว ว้ายอะไร
อะไร
แม่ฉันไม่เห็นใครเลยอะ ไม่รู้ใครมายืนขวางลูกแกเนี่ย
มึงจะโวยวายทำไมเนี่ยตกอกตกใจหมดเลย มึงดูไม่ได้มึงก็ย้ายรูใหม่สิ
ทำไม โอ้โหแม่
เป็นไงเป็นไง
รูปร่างมันนะสูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยๆน่ะ
โอ๊ยนี่มึงไม่ต้องดูอย่างนั้นมึงดูถามมึงดูสิว่าเขามีอาวุธมาหรือเปล่าแล้วเขามากันกี่คน
จ้า แม่ มาคนเดียวแม่
จริง
ดูท่าทางลักษณะแล้วจะเป็นคนดีนะแม่นะ
มึงรู้ได้ยังไงวะ
อ้าวก็ไม่เห็นมีอะไรตุงเลยนะ
เฮ้ย
โอ๊ย
ไม่มีอาวุธตุงออกมา
ก็ไม่มีอาวุธตุงอะแม่
ถ้ามึงคิดว่าเขาเป็นคนดีมึงเปิดประตูออกไปแล้วพ่อมาเลย
อุ้ย แม่ แม่จะให้ฉันเปิดไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงล่ะ
ทำไม
ถ้าฉันจะเปิดโผงผางไปแล้วมันแทงสวนเข้ามาทำไงล่ะไอ้แทงทะลุแล้วก็แล้วก็ไปเลยล่ะไอ้แทงราคาตุงอะฉันล้อชิบหายเลยนะ
โอ้ยอีนางคนนี้เอามืออุดปากไว้แล้วมึงก็ออกไปรับเขาเข้ามาเร็วๆ
อุดปาก
เก็บเสียงอ่ะเป็นไหม
เออรู้แล้ว
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
มึงมาไหว้ครูมวยไงเนี่ย
ไม่เห็นมีใครเปิดประตูเลยไม่มีคนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
โอ้เอ้า
เห็นไหมล่ะใครมาร้องเรียกอ่ะ
หนู โอ้ ช่วยลุงด้วย โอ้ เร็ว ไปหลบซ่อนตัวที่บ้านก่อนเร็ว
หล่อจังเลย อ๋อ สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้โอ้สวัสดีโอ้
โอ้หล่อมากเลยโอ้ยโปเกมอนโปเกมอนนะบีมาแล้วค่ะ เอาไป
โอ้โห
อีเวนโปเกมอน
ตีโปเกมอนกับยายแล้ว
กูเห็นเด็กเขาเล่นกันน่ะ
มึงบ้าปะเนี่ยบอกให้ออกมาดูเขามึงมาโปเกมอนอะไรมึงเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้น่ะพี่
ไป
ช่วยก่อนเร็ว
เดี๋ยวนี้ลูกเป็นใครเนี่ย
คนดีคนร้ายไล่ฆ่าลุง
เป็นคนดีนะ
ให้หลบก่อนเร็ว
ไปเข้าไป แม่มาแล้วแม่
โอ๊ยตายแล้ว
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อีหนูไปเอายามาลูกไปแล้ว
ปวดแขนปวดขา
ขอเลือดร้อนมาแม่
นาตยา โอ้โห เฮ้ย ว่ายังไง เออเอยไม่นาตยาถ้าเออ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 เอยแหมนี่หน้าบัตรสีชะเออเออเออ
น้องชื่อเบื่อเออ
อะไรวะ
ดู
ตัวแม่ถ้าเออ เอยมันแย่สิ้นดี
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยมันลื่นจริงๆเว้ย
ฉีกหมา ฉีกหมดแล้ว ตาย
มันลื่นจริงๆ
โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไง
โอ๊ย
เออ
ต้องทำอะไรผิดครูไว้แน่
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ
ลีมาลีกระดานเป็นอะไรไหมเนี่ยเฮ้ย
เอออีหนูมุกนี้ลุงชอบล็อกไว้ลุงล็อกไว้
ชิบหายแล้ว
เออเอาไว้มันแน่นนะ
เล่นสถานเถินไม่กระจายหมดเลยมึง
มึงนี่ล้มเหมือนจริงนะอีลีนะ
ล้มเหมือนจริงพ่อมันนี่กูล้มจริง กูบอกแล้ว
รู้แม่
เดี๋ยวให้ดัดจริตมาก
อะไรกันอ่ะ
กูก็เป็นห่วงกระโปรงกระโปรงต้อง
หัวหน้า
ไปเก็บตัวค่ะลูก
รีบไปคว้าก่อน
เบิกค่ายาหน่อยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว
หมดแล้วกู หวยออกพอดีเลย
เดี๋ยว ใจเย็นลูก
ดวงจะไม่ได้ใส่ทองไงแต่ตายซะแล้ว
โมเนี่ยทำปากดีนี่พ่อมึง
เดี๋ยว
ถึงไม่ดูหน้าดูหลังเลยผู้ชายคนนี้ทำไมช่วยฉันเอาไว้
ผัวใหม่หรือไง
นี่ก็เป็นบ้านของเขาด้วย
ฮะ
นี่พูดอะไรเนี่ยฮะคนนี้เขาไม่ใช่ผัวนางตยาเขาเป็นผัวฉัน
โอ้โห แฟนเด็ก
อ้าวอีนี่ไม่เข็ดไม่เข็ด
กระโปรงแม่ยาวจ้ะ
ไม่เข็ด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นกันจะไม่มาลิผู้ชายคนนี้เนี่ยผัวฉันเองจ้ะ
อ้าวเหรอจ๊ะ
จากกันไป10 กว่าปีพอเจอกันก็มีแต่เรื่องวุ่นวายถูกพวกศัตรูนะมันตามล่าฉันไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วถ้าไม่เป็นการรบกวนขออาศัยอยู่ที่บ้านของแม่มะลิได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยนะตยาเธอน่ะอาศัยอยู่ที่นี่ได้ตามสบายถ้าหากว่าเธอน่ะมีช่องทางและมีญาติพี่น้องกลับมา
กูไปปาเขา
และเธอน่ะค่อยไปก็ได้ฉันไม่ว่า
จ้าขอบใจนะจ๊ะ
แม่ครับเอางี้เดี๋ยวสิงห์ไพรจะไปตลาดไปดูยามารักษาทั้งสองคน
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
เดี๋ยวผมมานะครับนะ
ไอ้หนูระวัง
ตัวนะ
แม่
ตัว
ลูก
จ๋าเครื่องของในบ้านมันหมดเดี๋ยวฉันไปตลาดฉันไปซื้อก่อนนะแม่
ลูก ระวังนะลูก
เออไปลูกไปแม่เรียกฉันไปเองอะไม่ต้องไปอยู่นี่
ซื้อยามาฝากอีหนูนี่ด้วยนะ
จะไปไหนแล้วพี่
แม่มะลิไม่ต้องเกรงอกเกรงใจฉันนะจ๊ะฉันน่ะกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ
แขนกูตายไหมคะ
ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้เธอเป็นผัวเมียกันจะมานอนกลางบ้านเนี่ยก็อายเด็กมันเนาะเดี๋ยวฉันยกห้องนางมาลีให้
ไม่เป็นไร ฮะ ห้องเนี่ยเหรอ
แม่
ไม่มึงจกพูดไม่ออกเลยเหรอ
แกยังจะใจดีอีกเหรอ
ทำไม
มันนี่เลย แม่ โอ้โหแกไม่สงสารฉันเลยไงยกเขาให้มาอยู่เนี่ยให้มันอยู่ห้องนอนฉันแล้วฉันจะไปนอนไหนล่ะ
เอ้าก็ห้องกุหลาบไง
โอ้โหไม่เอาหรอกเล็กเล็กแคบ
เออ เอ้า นี่มันมีอยู่แค่ 2-3 ห้องก็คือห้องนางกุหลาบกับห้องนางมาลัยก็เลือกเอาว่าจะนอนห้องใคร
ไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาไปนอนห้องใครฉันจะนอนห้องฉันเองเนี่ย
มึงนอนห้องมึงไม่ได้ก็เขายกให้เขาไปถ้ามึงเลือกมากนักหน่อยอีหลีเล้าหมูไป
โอ๊ย โอ้โหแม่ทำไมแค่อย่างนี้เนี่ยฮะฉันเป็นสาวเป็นแซ่แม่แกดูสินั่นแม่ฉันน่ะโอ้เลี้ยงหมูตัวผู้อย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห แล้วฉันนอนไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องยังอีกอ่ะ โอ้ไม่เอาหรอกแม่ฉันไม่นอนละ
มึงนอนได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
มึงนอนไม่ได้นู่นมึงไปนอนนู่น ที่เมนนู่นไปอีลีไป
โอ๊ย ไม่เอา ก็ได้ไม่มีสิทธิ์เลือกกันใช่ไหม
ไม่มี
ก็ได้ฉันนอนล้าหมูก็ได้แต่แกจำไว้เลยนะแม่นะถ้าฉันร้องผิดเสียงนะ แกต้องรีบมาช่วยฉันด้วยนะ
ลักษณะเหมือนจะจุกว่ะ
ขอบใจมากนะแม่มะลิไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวไว้ให้นะ
เมีย นึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้ว
นึกว่าตายไปซะแล้วพ่อ
โหแทบจะอาบเลือดเหมือนกัน หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้อง ที่เราจากห้อง เคหา ลืมผัวยังเล่า
ไม่เคยลืมเลยจ้ะ
เจ้าหน้าตยา ก่อนเคยจ้าจา เมียเจ้า
ยังหวนระลึกนึกถึง ลูก
เจ็บไปหมด
ที่พันผูกนำพา
ก็นั่นน่ะสิ
ลูกไปอยู่ไหน ไม่เห็น หน้า ยังทุกข์อุราหลายเท่า
ลูกหายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร
ทำไมเล่า
เดี๋ยวทำให้ใหม่ โหลหนึ่ง
บ้า ทำหน้า
จะต้องแย่งกันเลี้ยงไง
ทะเลน มาทำเป็นทะลึ่ง มาทำหันขึง
อุ้ย เจ็บ
อายเขา
อายใครอ่ะ
พูดจาบ้องบ้อง อายเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวเรา คุยกันเบาๆ ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ในฉากนี้เราขอหยุดพักทำการแสดง ไม่เกิน10 นาทีครับ เอาทางคณะกรรมการ